นักรบในป่า นักวิจารณ์ในเมือง จาตุรนต์ ฉายแสง กับประชาธิปไตยที่ไม่โตเต็มวัย จากนักรบในป่าที่เคยยกปืนเพื่ออุดมการณ์สู่เสียงวิจารณ์ในเมืองที่พร่ำประชาธิปไตยไม่รู้จบ จาตุรนต์ ฉายแสง ผ่านทุกยุคแต่ไม่เคยยืนกลางอำนาจจริง วันนี้ออกหน้าวิพากษ์ศาลรัฐธรรมนูญ คุมทัพเพื่อไทยแถลง เร่งให้แก้กติกาผ่านประชามติ ทว่าถ้อยคำที่เอ่ยอ้างยังสะท้อนภาพซ้ำของนักการเมืองที่เชี่ยวชาญวาทะ แต่ทั้งชีวิตไม่เคยทำให้วาทะนั้นงอกเงยเป็นพลังเปลี่ยนแปลงได้จริง ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยมีไม่กี่คนที่เส้นทางชีวิตถูกแบ่งออกเป็นสองฉากใหญ่ ฉากหนึ่งคือป่าที่เต็มไปด้วยธงสังคมนิยมและเสียงปืน อีกฉากหนึ่งคือสภาที่เต็มไปด้วยเสียงอภิปรายและเกมต่อรอง จาตุรนต์ ฉายแสงคือหนึ่งในนั้น จากนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ได้รับเลือกเป็นนายกสโมสรนักศึกษา สู่เหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 ที่ผลักให้ต้องเข้าป่าในนามสหายสุภาพ เช่นเดียวกับคนเดือนตุลาจำนวนมาก ทุนทางสัญลักษณ์นี้ติดตัวเขามาตลอด และแม้เมื่อสถานการณ์คลี่คลายและเลือกกลับเมือง มันก็ยังถูกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมทางการเมือง หลังจากนั้นจาตุรนต์เดินทางไปศึกษาต่อด้านเศรษฐศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกา ก่อนจะกลับมาเปิดฉากการเมืองเต็มตัวในปี 2529 บนเวทีรัฐสภาไทย เวทีการเมืองครั้งแรกไม่ได้เริ่มจากความหวังใหม่อย่างที่หลายคนเข้าใจ หากย้อนไปปี 2529 จาตุรนต์เข้าสู่การเมืองผ่านพรรคประชาธิปัตย์ลงสมัครสสเขตฉะเชิงเทราและสอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรก ได้รับเลือกอีกครั้งในปี 2531 ไม่นานก็ย้ายเข้าสู่พรรคประชาชนของเฉลิมพันธ์ศรีวิกรม ก่อนจะโยกไปพรรคชาติไทย และในที่สุดปักหลักอยู่กับพรรคความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่นั่นเองที่ชื่อจาตุรนต์เริ่มเป็นที่จดจำในวงกว้าง ได้ขยับขึ้นเป็นโฆษกรองเลขาธิการและเลขาธิการพรรคแต่ทุกก้าวในช่วงนี้สะท้อนภาพเดิมคือผู้เล่นที่อยู่ใต้ร่มเงาผู้นำไม่ว่าประชาธิปัตย์ประชาชน ชาติไทยหรือความหวังใหม่ล้วนมีศูนย์กลางอำนาจที่ไม่ใช่จาตุรนต์ก้าวสำคัญมาถึงเมื่อเลือกตั้งปี 2544 ชื่อจาตุรนต์ปรากฏในบัญชีรายชื่อของพรรคไทยรักไทยพรรคที่ครองเวทีการเมืองในยุคนั้นเขาได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีหลายกระทรวงและมีเวทีปรากฏตัวอย่างกว้างขวางแต่เก้าอี้รัฐมนตรีที่ได้มาไม่เคยทำให้กลายเป็นผู้คุมอำนาจจริงหากเป็นเพียงผู้เล่นในกลไกขนาดใหญ่ที่ศูนย์กลางครอบครองอยู่แล้วทุกคำพูดแม้เฉียบคมแต่ก็มักถูกมองว่าเป็นเสียงสะท้อนมากกว่าการชี้นำภาพจำนี้ลากยาวมาถึงปัจจุบันยิ่งตอกย้ำในบทบาทล่าสุดที่เขาเป็นหนึ่งในหัวขบวนพรรคเพื่อไทยออกมาเคลื่อนไหวต่อกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องประชามติท่าทีดังกล่าวสะท้อนเจตนาที่คงเดิมการอ้างหลักประชาธิปไตยอำนาจของประชาชนและสิทธิที่ควรเท่าเทียม ก่อนหน้านั้นก็เพิ่งโพสต์แสดงความไม่เห็นด้วยต่อคำวินิจฉัยอย่างจริงจัง สิ่งเหล่านี้จึงไม่ใช่บทใหม่ แต่คือบทเดิมที่เขาสวมซ้ำมาตลอด 4 ทศวรรษบนถนนการเมืองไทยทว่าการเคลื่อนไหวเช่นนี้แม้จะได้รับการจับตามอง แต่ก็สะท้อนภาพคุ้นเคย จาตุรนต์ยังคงอยู่ในบทบาทนักวิจารณ์ที่มีวาทศิลป์มากกว่าผู้คุมพลังในการเปลี่ยนโครงสร้างจริง ความย้อนแย้งนี้เห็นได้ตั้งแต่ปี 2549 เมื่อรัฐประหารโค่นล้มไทยรักไทย พรรคถูกยุบ กรรมการบริหารถูกตัดสิทธิการเมือง 5 ปี จาตุรนต์ก็ติดร่างแง่ไปด้วย แม้พรรคเปลี่ยนชื่อเป็นพลังประชาชน และต่อมาเป็นเพื่อไทย แต่โครงสร้างยังคงเดิม และบทบาทของเขาก็ยังเหมือนเดิม ที่อยู่ในวงจรแต่ไม่เคยครองวง ยุคที่ถนนกลายเป็นโรงละครใหญ่ เขาขึ้นเวทีเสื้อแดงวิจารณ์รัฐประหาร พูดเรื่องสิทธิและเสรีภาพด้วยน้ำเสียงมั่นใจ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังเป็นเพียงคำบรรยายที่ช่วยเสริมโครงสร้างของคนอื่น มากกว่าการสร้างโครงสร้างใหม่ด้วยมือของตนเอง ก่อนการเลือกตั้ง 2562 ความพยายามจะแตกตัวออกจากโครงสร้างปรากฏขึ้นในชื่อเส้นทางใหม่ ที่เคลื่อนไหวร่วมกับณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แต่เส้นทางนี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เป็นเพียงแนวคิดที่ดับวูบก่อนตั้งไข่ ในเวลาเดียวกันพรรคเพื่อไทยเดินยุทธศาสตร์แตกแบงค์พันตั้งพรรคเครือข่ายไทยรักษาชาติ เพื่อเก็บคะแนนบัญชีรายชื่อ และจาตุรนต์ก็เลือกเข้าสังกัดนั้นลำดับบัญชีรายชื่ออยู่แถวต้นๆ ราวกับจะเป็นโอกาสใหม่ แต่พรรคกลับถูกยุบก่อนวันเลือกตั้ง เส้นทางใหม่ไม่เกิด ไทยรักษาชาติก็พังครืน เหลือเพียงบทเรียนซ้ำๆว่าทุกครั้งที่พยายามจะออกจากวงจร สุดท้ายก็หวนกลับมาสู่วงจรเดิม หลังไทยรักษาชาติถูกยุบ จาตุรนต์กลับเข้าสู่พรรคเพื่อไทยอีกครั้ง ยืนยันว่าทางเลือกที่แท้จริงไม่เคยเปิดกว้าง นอกจากการอยู่ในโครงสร้างเดิม บทบาทที่ปรากฏซ้ำคือการวิพากษ์ศาลรัฐธรรมนูญ และประเด็นที่ถูกมองว่าไม่เป็นประชาธิปไตย ทุกครั้งที่มีคำวินิจฉัยสำคัญ เสียงของเขาจะดังขึ้นทันที เนื้อหาเต็มไปด้วยคำว่า ประชาชน สิทธิ เสรีภาพ และความเท่าเทียม แต่เมื่อย้อนดูผลงานในยามที่มีอำนาจจริง สิ่งที่เหลือกลับบางเบา เหมือนนักบรรยายประชาธิปไตยที่อยู่ในห้องเรียน มากกว่านักการเมืองที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในสนามจริง เสียงวิพากษ์จากภายนอกจึงดังขึ้น นักวิชาการอย่างปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ถึงกับเหน็บแรงว่า จาตุรนต์คือนักการเมืองที่เลคเชอร์เรื่องประชาธิปไตยได้ทั้งวัน แต่พฤติกรรมทางการเมืองกลับตรงข้าม ประโยคเดียวก็เพียงพอจะทำให้ภาพพระเอกประชาธิปไตยที่พยายามสวมใส่พลาเลือนไปทันที เส้นทางกว่า 40 ปีสะท้อนชัดว่าจาตุรนต์ฉายแสงไม่เคยเป็นผู้มีอำนาจจริงในมือ ไม่ว่าจะอยู่ประชาธิปัตย์ประชาชน ชาติไทย ความหวังใหม่ ไทยรักไทย พลังประชาชน เพื่อไทย หรือไทยรักษาชาติ สุดท้ายก็วนเวียนอยู่ในวงจรเดิมที่ศูนย์กลางไม่ใช่ตนเอง ความสามารถด้านวาทศิลป์ทำให้ถูกยกย่องว่าเป็นนักการเมืองประชาธิปไตย พูดได้คล่องอธิบายได้คม แต่สิ่งที่ขาดคือพลังในการสร้างโครงสร้างใหม่ ทุกครั้งที่พยายามสร้างทางเลือกใหม่ ก็มักล้มเหลวและกลับสู่ร่มเงาเดิม เส้นทางของจาตุรนต์จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยที่ไม่โตเต็มวัย ประชาธิปไตยที่พูดได้แต่ทำไม่ได้ ประชาธิปไตยที่ใช้เป็นถ้อยคำสร้างภาพมากกว่าพลังในการเปลี่ยนสมดุลการเมืองจริง จากสหายสุภาพในป่า สู่รัฐมนตรีในคณะรัฐบาล จากนักปราศรัยบนเวทีเสื้อแดง สู่แกนนำเพื่อไทยที่ออกมาแถลงการแก้รัฐธรรมนูญหลังศาลวินิจฉัย ทุกย่างก้าวตอกย้ำว่า จาตุรนต์คือนักวิจารณ์ในเมืองมากกว่านักสร้างประชาธิปไตย และนี่คือชะตากรรมที่สะท้อนวัฏจักรการเมืองไทย วนเวียนกับตระกูลทุน พรรคเครือข่าย และเสียงวิจารณ์ที่ดังแต่ไม่เคยทำให้ประชาธิปไตยเติบโตได้จริง